เลื่อนคลิปใน TikTok ดูเจอหลายคลิปเลยครับเพื่อนๆเกี่ยวกับ วัยรุ่นนะที่ติดเชื้อ HIV นะครับแล้วก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ นะครับแล้วก็ ไปเที่ยวนอนกับคนอื่นนะครับโดยที่ว่าไม่มีความรับผิดชอบ ในตนเองนะครับ ถามว่าเขาผิดไหม ก็ผิดนะครับที่เป็น HIV นะครับแต่ก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ปล่อยเชื้อ ให้กับ ผู้อื่น แต่ก็ไม่ได้ผิดฝ่ายเดียวนะครับเพราะฝ่ายชายนะครับ ที่ไปนอนด้วยก็ไม่รู้จักใส่ถุงยาง นะครับไม่รู้จักป้องกัน นะครับอันนี้ผมมองว่าผิดทั้งสองฝ่ายเลยครับเพื่อนๆสำหรับคนแปลกหน้านะครับที่เราไปเจอในผับในบาร์เนี่ย คุณจะมีเซ็กมีอะไรกันเนี่ย คุณต้องรู้จักป้องกันนะครับ มันต้องรู้จักป้องกันถ้าไม่ป้องกันถ้าเขาเป็น HIV แบบ ที่เห็นกันในข่าวนะครับเพื่อนๆชีวิตคุณ ลำบากแน่นอนแทนที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ต้องมารักษาตัวเองนะครับ มันไม่หายง่ายนะครับ HIV คิดให้เยอะนะครับ ผม30แล้วนะครับ ไม่เคย แม้แต่ที่จะไปนอนกับใครมั่วซั่วนะครับ อยากจะแนะนำน้องๆนะครับว่าอย่างง่าย ถ้าคิดจะง่าย ต้องรู้จักป้องกัน แค่นั้นเอง นะครับ จบนะน้องๆฝากด้วยนะครับ เอาไปคิด และเอาไปปฏิบัติกันด้วย จบนะครับ ไม่จบหลังไมค์ได้เลยนะ